คนละน้อยใครมาร่วมงาน ในวันนี้ให้โชคดีทุกคน
20 หลักด้วยกันขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงณโอกาสนี้และผมเองก็คงจะเดินไปดู พี่น้องที่ร่วมกันกวนข้าวที่ด้านในครับมีอะไรบ้าง
ทั้งนี้ผู้ใหญ่นี่ว่านายกำนันนะ
จากที่เราได้ดูแล
ท่านนายกอบตร่วมมือกับแม่พ่อ นี่ทำกันนะ แต่วันนี้นะหรือถือว่าวันสำคัญไม่ร่มเก่าทำกลางกระสงกลางทำกี่ ถ้าไม่สับแล้วก็ได้ฟันใหม่ก็ดัดแต่หมอเพลงนี้โคราชเล่นกลางแดดหัวใจก็ดี แดดใจก็ดีถึงว่าผิวจะดำนะพี่น้องราษฎรนะ เอ้ยก็ โด ไม่ซ้ำลุงซ้ำป่าไม่ซ้ำหมาซ้ำไปปลูกตะไคร้3 ปีเดี๋ยวหัวนมก็ดำพี่ปัดลูกปืน38นา ไม่กลางเก่ากลางเด่นหมอเพลงก็เล่นนะ กลางแดด ฉันเวทนาแต่ไม่ใหญ่มาขวยห่างนั่งดู รออยู่กลาง
สามัคคีกันสามัคคีกันดีดี
เวทนาแม่ใหญ่ มานั่งแควงเลยเนาะนั่งดู เอ้ยรอ และนางงามนา ก็อยู่กลางดินเลย วันนี้พ่อแม่ก็มามากนั่งตำหมากแล้วก็เหยียบตีนแหละก็เนื้อไม่ใช่ตามเพลงก็งามเลยตามดา ไม่ได้ดำได้มองได้มองได้หมุนวันนี้คนดีก็หลายคนโลกเด้พอหม่อมได้มา
และหมู่สุดท้าย
หม่อมได้มานะมาคุยกันให้หมดเนอะไม่ใช่ได้แต่เธอมายา ยังได้มุมเนอะแต่งัวน้อยตาหนอกไม่ตานอกกับน้อตาในเล่นเพลงกำวันแบบต้องลายนอบุญเหลือพอเนื้อสนิท ไม่คนละผัวคนละพองอากะเบาไม่มอง น้อคนละพิษหรือพอเห็นกำปั่นคนงามยังดักไม่พอดอกว่าพอคน
29 กระทะด้วยกันครับขอขอบคุณพี่น้อง
ภู มิ
ทุกท่านที่มาช่วยกัน
จะให้ตากแดด
ครับ
ไม่
ถ้ากลัวมันแห้งไปเลย
หมอเพลงนี้ก็เล่นนี่ดอกเนื้อกลางแดด
น้ำดื่มไหม
แต่ว่าส่วนคนดู
ผู้ใหญ่
ดอกนาพี่น้องนา
ถ้าต้องปั้นมาอยู่ผู้ใหญ่ก็กลัว
ก็นั่งดูอยู่ในร่มมา
ที่แต่ ลมควันผู้ใหญ่
แต่ว่าพี่น้องที่มาก็กำลังระอารมณ์เนื้อไม่คิดในดีนี่ดอกเนื้อในรายา
ผู้ใหญ่คนนี้
ไม่เกินกวดเกินปัดน้ำแข็งปากเกินปอนคนหนึ่งเย็นคนหนึ่งร้อนช่างเอาเปรียบกันเกินไป เปรียบเกินไปนี่ว่าแดดเปรียงเปรียงนะไม่ให้เกินเดือนนะ
วันนี้มันพ่อปู่แล้ว
และเกินปี ทั้งทางหลานทางอากำปั่นจะว่า สักทางไอจะลบไปไหนก็ไม่ได้ไม่รู้แห่งอวยหาทางออกมา พี่น้องมาดูหลายคนด่ากำปั่นไม่ว่า สักคนดอกเล่นเพลงกลางแดดกลัวผิวจะดำนั่นดอกไม่คน
คงจะ ยุติการใช้เสียงแล้วก็จะให้พี่น้องี
ด
ทุกๆหมู่นั้น
นี่ว่า นั่นแหละดอกไอ้นางงามเลยว่าแม่คนละดี แม่วันละร้อนวันละหนาววันนี้ก็เบา มาวันละนี้ก็เนื้อไม่ใช่ คนเก่าก็งามเอ่ยว่าคนเดิม ไม่เหลือไงเหลือกลมทำกระส้มเหลือกี่มาเล่นละเพลงในวันนี้ก็ดีใจไหลเหลือเกิน ใจไหลเหลือเกินเหลือเงยเหลือกลมเหมือนยังทำเลยกระสมนา ยังเหลือกี่แต่เกี่ยวเขาเรียยังให้รวงไม่ให้ควง น้อให้รีคนไหนมากวนเขาทิพย์ในวันนี้ก็ขอให้รวยให้รวยให้รวย แม่ใจจำน้อยใจเด่นแม่ใหญ่มาฟังเพลงก็เบาก็เห็นนะ น้อยใจด้วยให้แต่แม่ใหญ่ตั้งใจดู ถึงเล่นกลางแดดก็เบาก็ใจดี
ว่าเล่นกลางแดดดอกนากะเว่านา นี่ก็ใจดี แม่ดำแบ่งดำปันถึงผิวกำปั่นจะดำปีนี่ฉันจะเล่าอีแม่ดวงในใจดื้อใจด้านนา แม่ช่างเมาช่างมัวหมูขัวช่างมีถึงกำปั่นจะดำพี่คือหวีเขมรก็ช่างมันนะ เขมรก็ช่างมันนี่สิทันจะได้มาเนอะแม่ให้ช่างหมู และช่างแมวแม่ปดพอลอหลอกดอกแม่ดอกจำปามันตกกระเทือนได้เดินมาก็เพราะกำปั่นมันงานจำเป็นนะ ก็ถึงจะดีหรือว่าจีเลวกำปั่นจะตั้ง ใจเล่นสาวๆไม่ฟังแม่ร่างชำเลืองก็พอใจ แล้ว
สาวๆไม่ฟัง ว่าแม่รัก